สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปของวันที่ สิบสาม กันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าอ่าในสูตรมัดรวมนะคะ ซึ่งแอดให้เด่นที่ เจ็ด กับ สี่ ไปมาดูผลในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจนะคะ เจ็ด สี่ หนึ่ง นะคะ มาทั้งเด่น เจ็ด เด่น สี่ นะคะ เจ็ด มา สี่ มา หนึ่ง มานะคะ ตารางมา สาม ตัว ส่วนล่าง ห้าเก้า นะคะ ห้าเก้า มาในตารางเช่นกันนะคะ พี่ๆจ๋า ตารางมาบนล่างเลยนะคะ ในรอบพิเศษ สี่ห้าศูนย์ ล่าง หกห้า นะคะ หกห้า ก็มาในตารางนะ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ แอดหลุดไปนะคะ พี่ๆจ๋า <coughs> หกห้า นี่มาในตารางนะคะ แล้วก็ในรอบปกติเนาะ สี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งสอง นี่แถวล่างเลยตรงๆเลยนะคะ ตรงๆเลยนะคะ อ่า แล้วก็ หนึ่งสอง มาในชุดกันตัวที่แอดเน้นด้วยเนาะสำหรับตารางมา สาม ตัวนะคะ ล่าง หกเจ็ด หกเจ็ด ก็มาในตารางนะคะ แล้วก็มาคู่กับ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ของแอดที่ อ่า เน้นไปนะคะ ในรอบ วี ไอ พี สามห้าสี่ นะคะ ห้าสี่ มาในตารางเด้อพี่ๆจ๋าดูตัวที่แอดจับคู่ไปเอา สี่เจ็ด มา สี่สาม สี่เก้า นะคะ อันนี้ก็คือเข้าตารางนะ ส่วนล่าง สองเก้า นะคะ สองเก้า มาในตารางเช่นกัน วันนี้ตารางปังมากๆเลย แตกสี่หน่อยนะคะ พี่ๆจ๋า ตารางแตกสี่หน่อย ดูตัวที่แอดจับคู่สิ มาแค่สองคู่พี่น้อง ไปเข้าตารางหมดเลย นี่แอดจับพลาดอย่างนี้แหละ แอดถึงบอกให้ พี พี เอฟ ซี จับในตารางเนาะ ดวงใครดวงมันนะคะ แอดก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นเนาะ พี่ๆจ๋า ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเด้อ พี่ๆจ๋า มาแค่สองคู่นะคะ อ่ะ ไปกันต่อของวันที่ สิบสี่ เนาะ ผู้ใดเนาะ จับได้ไหมเนาะในตาราง ใครปังในตารางบ้างเนาะ พี่ๆจ๋า อ่ะ มาดูกันนะคะสำหรับ แนวทางของวันที่ สิบสี่ นะคะ อันนี้คือ ไอ ดี ไลน์ของแอดนะ ถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ พี่ๆจ๋า อันนี้ ไลน์ของแท้นะ อันนี้คือไลน์ของแท้ของแอดนะคะ เข้ากลุ่มแนวทางเนาะ ในกลุ่มของเราจะมีหุ้นด้วยนะคะ ตั้งแต่ลาวเอ็กซ์ตร้าถึงดาวโจนส์เลยนะคะ ยิงยาวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางเลขทูปนะคะ อาจจะมีพี่ๆแอดมินในกลุ่มช่วยส่งผลนะคะ พี่ๆจ๋า อ่ะ มาตามต่อกันนะคะ ใครสนใจเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาเด้อ อ่า เข้ากลุ่มฟรีนะคะ พี่ๆจ๋าเข้ากลุ่มฟรีนะ ในกลุ่มมีแนวทางของแอดคนเดียวนะคะ ของแอดคนเดียวล้วนๆเลยนะคะ ถ้าไปเข้ากลุ่มแนวทางอื่นที่ที่ไม่มีของแอดคนเดียวนะ มีหลายๆคนหลายๆเจ้า แสดงว่าไม่ใช่ของแอดนะคะ อ่ะ มาตามต่อกันที่สูตรมัดรวมนะคะ เข้ามารับชมแล้วนะคะแอดฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่ๆจ๋าไม่แชร์ก็ขอให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยเด้อเปิดการมองเห็นให้แอดด้วยนะคะพี่ๆจ๋าอ่าทนฟังแอดพูดไม่นานนะคะ ไม่ถึงแปดนาทีนะคะทนฟังแอดหน่อยนะแล้วก็กดไลค์ให้แอดด้วยเด้อพี่ๆจ๋ากว่าจะได้แนวทางออกมาแบ่งปันนิดนั่งทำตาดำเป็นหมีแพนด้าแล้วนะคะยังไงก็ขอแค่ไลค์นะคะแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่ดีๆก็ให้กำลังใจกันนะคะอ่ามาตามต่อกันที่ตัวตัวเด่นตารางนะคะ เด่นตารางแอดให้ไปที่ เดี๋ยวเด้อพี่ๆจ๋า แป๊บหนึ่งนะคะ สี่สองเก้าเก้าหรือหก สองเก้านี่ระวังเด้อมาแล้วมาอีกได้นะ แล้วก็ แปด เจ็ด สามนะคะสำหรับตัวแอดให้เด่นสุดก็คือสองกับเจ็ด สองกับเจ็ดนี้ก็ระวังเขาจะมาประกบคู่กันนะเพราะว่าแอดก็ทำหลายสูตรเนาะกว่าจะมารวมตัวเป็นสูตรนี้นะคะ อ่าระวังเจ็ดสองสองเจ็ดเขาจะมาประกบคู่กัน มาดูเด่นที่สอง สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองหกนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปดนะคะใครไม่ชอบจับในตารางนะพี่ๆจ๋า อ่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะคะจับในตารางได้นะคะเผื่อแอดพลาดนะคะ อ่ะมาตามต่อกันที่ชุดกันแล้วกัน สำหรับชุดกันเนาะตัวเดิมได้ตัวเดิมแอดก็ให้ตัวเดิมนะสองหนึ่ง เก้าสอง สามแปด แล้วก็ห้าแปดนะคะสายเบิ้ลสายเบิ้ลเนาะสายเบิ้ลวันนี้แอดมีมาเพิ่มนะคะก็คือ อ๋อสองสองแอดให้ไปแล้วนะคะสองสองแอดให้ไปแล้วพอละแค่นี้แหละเดี๋ยวหลายตัวเนาะ อ่ะมาตามต่อกันที่ตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับเด่นที่สองนะคะพี่พี่จ๋าสำหรับเด่นที่สอง เน้นไปที่สองศูนย์นะคะแล้วก็สองสี่เนาะส่วนเจ็ดนะคะแอดเน้นไปที่ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสามนะคะสำหรับชุดกันนะคะพี่ๆจ๋าแอดเน้นไปที่สามแปดแล้วก็ห้าแปดเนาะ หากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันค่อยตามนะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยใครไม่ชอบจับในตารางนะคะพี่ๆจ๋า อ่ะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแอดทุกช่องทางเลย ขอบคุณสำหรับกำลังใจขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะคะขอให้เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ